เอ จะเปิดร้านซ่อมอะไรดีนะ อ๋อ นึกออกแล้ว เปิดร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือดีกว่า สวัสดีครับท่านผู้ชม โทรศัพท์มือถือก็มีมากมายหลายแบบ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มศึกษาวิวัฒนาการของโทรศัพท์มือถือกันเลยดีกว่าครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลินิกโฟนครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปสัมผัสทุกสารพันปัญหาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่าโทรศัพท์มือถือนั่นเองครับโดยมีผมครับกบวสันต์บุญหนุนนั้นรับหน้าที่เป็นพิธีกรครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้นะครับเราคงต้องยอมรับนะครับว่าโทรศัพท์มือถือนั้นอยู่กับเราตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เราตื่นนอนบางคนก็ตั้งปลุกไว้จนสุดท้ายครับก่อนนอนก่อนที่เราจะหลับตาเนี่ยเราก็ยังกดโทรศัพท์มือถืออยู่เลยบางคนครับต้องยอมรับกันอีกเช่นเดียวกันนะครับว่าโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันเนี่ยพกพามากกว่าหนึ่งเครื่องบางคนมีถึง สามถึงสี่ เครื่องเลยก็มีนะครับและในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปสัมผัสครับเกี่ยวกับเรื่องราววิวัฒนาการต่างๆของโทรศัพท์มือถือกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ครับเขามีวิวัฒนาการอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์สิงห์ชัยอ่อนพิทักษ์ครับอาจารย์จากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ขอให้อาจารย์นั้นเปลี่ยนสถานะเป็นคุณหมอกันละกันประจำคลินิกโฟนของเรา
ครับผม
นะครับอาจารย์ครับความเป็นมาของโทรศัพท์มือถือในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีวิวัฒนาการอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ในช่วงแรกนะครับ การดำเนินธุรกิจของโทรศัพท์ในประเทศไทยนี่นะครับ
ครับ
จะมีให้บริการอยู่สองราย ก็คือบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน
ครับ ครับ
หรือว่าทสท แล้วก็บริษัทการสื่อสารแห่งประเทศไทย
ครับ
นะฮะหรือกสท
อืม
นะครับ
นะฮะ
แล้วก็ให้เอกชนเข้ามาประมูล
ครับ
เพื่อให้บริการด้านโทรศัพท์เคลื่อนที่ในประเทศไทย
อืม ครับจนถึงปัจจุบันนี้
นะครับ จนถึงปัจจุบันนี้
นะครับ มีบริษัทอะไรบ้างครับในปัจจุบัน
ครับในปัจจุบันเนี่ยมีผู้ให้บริการโทรศัพท์อยู่ทั้งหมดห้าราย นะครับรายที่หนึ่งก็ได้แก่บริษัท
อืม
Advanced Info Service จำกัดมหาชน
ครับ
หรือที่เรารู้จักกันในนามของ เอ ไอ เอส
อืม เอ ไอ เอส นี่แหละ
ครับผม
นะครับ
ให้บริการนะครับ โทรศัพท์เคลื่อนที่ในความในย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์
ครับ
แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์
อืม
ด้วยระบบ จี เอส เอ็ม
ครับ
นะครับ
ต่อไป
ต่อมาก็คือบริษัท Total Access
ครับ
Communication จำกัด
อืม
หรือว่าบริษัท ดี แท็ก
ดีแท็กง่ายสำหรับคุณนี่แหละ
ครับผม
ครับผมอ่า
ก็เปิดให้บริการนะครับในระบบ จี เอส เอ็ม เหมือนกัน
ครับ
ในย่านความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์
ครับ นะครับ
นะครับ
อ่า ผ่านไปสองแล้วนะฮะ
บริษัทที่สามก็คือบริษัท
ครับ
ที เอ Orange จำกัด
อื
นะฮะหรือว่า
ม
True นั่นเอง
ครับ
นะ True ก็ให้บริการในย่านความถี่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์เหมือนกับ
ครับ
ดี แท็ก
ครับ ซึ่งตอนแรกเราก็รู้จักในชื่อของ Orange Orange มาตั้งแต่แรกเลยแล้วเพิ่งเปลี่ยนมาเป็น
ใช่ครับ
True
เราเป็น True
ครับผม
นะครับเพราะว่าเปลี่ยนผู้ร่วมหุ้นใหม่
ครับ อืม
นะเท่านั้นเองครับ
ครับผม ต่อไปครับ
ครับต่อมาก็คือบริษัทกิจการร่วมค้าไทยโมบาย หรือเรารู้จักในเรื่องของไทยโมบายนั่นเองนะครับ
อ๋อ ครับ
ไทยโมบายเนี่ยให้บริการในย่านความถี่ หนึ่งพันเก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์
อืมอืม
อันนี้ไทยโมบายเนี่ยจะไม่เหมือนกับ บริษัทอื่น
ครับ
จะส่งเป็นระบบ ซี ดี เอ็ม เอ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องของบริษัทไทยโมบายเนี่ยเราจะไม่สามารถมาใช้ได้กับ
อืมอืม
บริษัทอื่นๆถ้าเรามีซิม
ครับ ครับ
True เราอยากจะใช้เครื่องไทยโมบายใช้ไม่ได้
ครับ ใช้ไม่ได้
ครับ
ครับ
ต่างกันเองไทยโมบายเองนะครับเครื่องของเขาเนี่ยจะต้อง มีความถี่หลายๆย่าน
ครับ
หรือเป็นระบบ tri-band นั่นเอง
อืม อืม
เพื่อให้สามารถเอาเครื่องเขาเองไปรูมมิ่งใช้กับความถี่อื่นได้ คือไปใช้ร่วมกับบริษัท
อืม
True
ฮะ
บริษัท เอ ไอ เอส ได้
ครับ
ไปใช้ระบบเขาเรียกรูมมิ่ง
อืมอืม
คือไปขอใช้บริการ ของเครือข่ายอื่น
อืม อืมเหมือน
เพื่อให้สามารถติดต่อได้
เหมือนไปพ่วงสัญญาณกับเขาว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับ นี่คือไทยโมบายนะฮะ
ครับผม
อีกอย่างนึงครับ
อีกอย่างคือบริษัทฮัท
ครับ
หรือว่าฮัททิสันไวเลส
อืม
ซึ่งฮัทนี่ก็คือเมื่อก่อนให้บริการ
พวกเพจเจอร์
เพจเจอร์นะครับพอเพจเจอร์เสื่อมความนิยมไปก็เงียบไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่ในนามของฮัท
ครับ ครับ อืม
นะครับก็ให้บริการ ความถี่เป็นระบบ ซี ดี เอ็ม เอ สองพัน
เหมือนกับไทยโมบาย
คล้ายๆไทยโมบายครับเป็นระบบ ซีดี
อืม
เอ็ม เอ เหมือนกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยของฮัทและก็ของไทยโมบายเนี่ย
ฮะ
เครือข่ายค่อนข้างจะรองรับระบบ สามจี อยู่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นคือรองรับเรื่องของมัลติมีเดีย
อืม ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าความนิยมอาจจะไม่สู้ของพวกระบบ เอ เอส หรือว่าของ True อะไรไม่ได้
อืมทำให้ปัจจุบันนี้เราก็อาจจะรู้จักเพียงแค่สามค่ายใหญ่ๆนะอาจจะรู้จักอ่าฮัทบ้าง
เท่านั้นเอง ครับ ฮัท
นะฮะว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะฮะบางคนก็อาจจะรู้จักในส่วนของไทยโมบายเหมือนกันนะครับอันนี้คือวิวัฒนาการนะฮะคือปัจจุบันนี้ก็มีผู้ให้บริการก็คือห้าหลักใหญ่ๆในปัจจุบัน
ครับ ห้า ห้าใหญ่ครับผม
นั่นเองนะครับอย่างสมัยก่อนผมจำได้ครับอาจารย์ครับก็คือว่ารุ่นแรกๆที่โทรศัพท์เนี่ย เหมือนแบบเราพกวิทยุสนามของทหารน่ะโทรศัพท์มือถืออ่ะมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
อืม
ยุคแรกๆเลยเนี่ยจริงๆยุคของโทรศัพท์เนี่ยหรือระบบ
ครับ
cellular เนี่ยโทรศัพท์ cellular เราเนี่ยเข้าแบ่งเป็นยุค
ครับ ครับ
เป็นยุค general นะครับ
อืม
ยุคแรกเลยคือยุค หนึ่งจี
ครับ
หรือยุคยุคที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
นะครับจะเห็นว่าโทรศัพท์เราเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่
ครับ
เขาที่ใหญ่เพราะว่า supply จะใช้เป็นกระแสสูงเพราะฉะนั้นที่ใหญ่จริงๆก็คือตัวของ
อืม
supply
อืม
ต้องการกระแสสูงสูง
ครับ
นะครับในยุคแรกเลยยุค หนึ่งจี เนี่ยเป็นยุคเรียกว่าอนาล็อก
ฮะ
นะครับสมัยก่อนจริงๆเนี่ยเราสามารถส่งหรือโทรศัพท์คุยกันได้
ครับ
แค่นั้นเองนะครับทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
โทรศัพท์ได้
แค่โทรคุยกันเหมือนโทรศัพท์บ้านเนี่ยนะ
โทรคุย ใช่ครับ
ครับผม แต่ว่าพกพาไปไหนก็ได้
ไปได้ครับมี
นะฮะ หน้าตาก็เหมือนอย่างที่อาจารย์เตรียม PowerPoint มานี่นะฮะ
ครับผม
คือผมเคยถือนะ เมื่อก่อนลุงผมใช้อาจารย์ครับ
ครับ
หนักมาก
หนักครับเครื่องเป็นแสนครับ
เครื่องเป็นแสน เมื่อก่อนราคาเป็นแสนนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ แล้วก็หนักมากถือไปไหน เมื่อก่อนใครถือแบบนี้ก็ก็เท่อะพูดตรงๆ
เท่ครับ
โก้อะอย่างนั้นเถอะ
ใช่ครับ
นะครับ เครื่องเป็นแสนนะครับ แล้ววิวัฒนาการก็ค่อยๆเปลี่ยนมา
เปลี่ยนมาครับ
นะฮะ
ต่อมาเป็นยุค สองจี
สองจี ละคราวนี้ครับ
อ่ายุคสองจี หรือ Second Generation นะครับ
อืม
เป็นยุคเรียกว่าดิจิตอล
ครับ
ดิจิตอล cellular แล้ว
ครับ
ยุคนี้ไปเริ่มเริ่มจะมีสิ่งที่ฮือฮากันก็คือเรื่องการดาวน์โหลดวอลเปเปอร์
อ
ดาวน์โหลดลิงโทน
ืม ครับ
นะหรือกราฟิกต่างๆ
คือ
แต่ระบบเสียงยังเป็นเป็น monophone อยู่คือ
เป็นติ้งหนอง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 นะฮะ
ครับผมเราเรียกว่าเป็น monophone
หน้าหน้าจอก็จะมีเริ่มต้นจากมีเป็นขาวดำ
ขาวดำครับเป็นขาวดำ
ขาวดำมาก่อน
ครับผม
นะฮะ แรกๆมันก็ใหญ่เป็นกระติกน้องกระติกน้ำนี่ถือว่าเป็นยุค หนึ่งจี หรือ สองจี
ยุค หนึ่งจี ครับ
อ๋อพวกกระติกน้ำแบบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เจ้าพ่อฮ่องกงเนี่ยหนึ่งจี
ครับ ครับผมยุคสองจี
อืม
ก็คือจะเริ่มเล็กลงมาแล้ว
อืม
นะครับ ถ้าเป็น รุ่นใหม่ๆรุ่นนั้นก็คืออาจจะเป็นอาจจะเทียบคือรุ่น
ฮะ
กระดูกหมาได้ยินไหมครับกระดูกกระดูกหมาที่เขาเรียกกันกระดูกหมา
อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
นะครับ
เหมือนกระติกน้ำที่เด็กๆใช้ถือดูดอะไรอย่างเงี้ยที่เขาคิดกันสมัยก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วก็ข้ามมาไปยุคของ
ครับ
สองจี
ครับ
ขนาดของโทรศัพท์มือถือก็จะมีขนาดที่เล็กลง
ขนาดที่เล็กลง ครับ
นะเริ่มตอนนั้นยังมีเสาอยู่ผมจำได้
ครับจึงเป็นรุ่นที่นิยมยังทำหรือการดีไซน์เนี่ยของตัวเครื่องเนี่ย
อืม
จะเริ่มจะเห็นจะเห็นตัวสายอากาศหรือเราเรียกว่าเสาเนี่ยโผล่ขึ้นมา
ครับ ครับ อืม
ให้เห็นอยู่
ครับ
นะครับจนมายุคเป็น สองจุดห้า อันนี้ก็คือจะเริ่มมีสิ่งที่พัฒนาการขึ้นมา
ครับ
นะครับก็คือเป็น เริ่มมีระบบเขาเรียกว่า จี พี ไอ เอส
อืม
นะครับหรือว่า General Packet Radio Service เนี่ยก็คือการสามารถที่จะเข้าอินเทอร์เน็ตได้
ครับ
เราดาวน์โหลดเข้าเริ่ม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 มีการต่ออินเทอร์เน็ตได้
อืม ครับ
นะเรื่องการดาวน์โหลดอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่ตามมาคือเริ่มจะมีการดาวน์โหลด
อืม
ผ่านเว็บได้แล้วเข้าเว็บท่องเว็บโดยผ่านมือถือได้แล้ว
แต่สมัยนั้นก็ถือว่ายังช้านะฮะ ความเร็วอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ตอนนั้น
ช้าครับ สี่สิบ เคบิตครับ
สี่สิบ เค เท่านั้นนะ ซึ่งปัจจุบันนี้ สี่สิบ เค นี่ไม่มีใครเล่นแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีใครเล่นแล้วนะฮะ
เพราะว่าระบบถ้าเป็นโมเด็มโมเด็มที่เราต่อกันเป็นตัวกล่องโมเด็มรุ่นรุ่นเก่าๆเลยเนี่ย
ครับ
อันนั้นก็ประมาณ ห้าสิบหก เค ก็ยังถือว่าเร็วกว่านี้
อืม
ก็ถือว่าช้าครับ
สมมุติว่าอย่างเมื่อก่อนที่เราต่ออินเทอร์เน็ตก็คือ สมมุติเราต่อทีก็จะมีตรูตรู
นะครับ
ตรูตอนนั้นประมาณ ห้าสิบ
ห้าสิบหก ครับ
ห้าสิบหก เค
ครับ
นะครับ โทรศัพท์มือถือก็แน่นอนฮะ มันก็ต้องช้ากว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สมัยนั้นเขาโหลดอะไรกันบ้างครับ
ก็ทั่วไปก็คืออาจจะเป็นเรื่องของอ่าพวกวอลเปเปอร์อะไรพวกนี้แหละครับ
อืม อืม
ก็ยังไม่มีอะไรมาก
ริงโทนนี่ยังเป็นติ้งหน่องติ้งหน่องอยู่ไหมตอนนั้น
อ่าก็เริ่มเริ่มจะมีระบบที่เป็น polyphonic แล้ว
อืม
นะครับในบางรุ่นก็จะเป็น polyphonic บางรุ่นก็จะเป็น
ครับ
monophone อยู่
อ๋อ เสียงมันจะค่อนค่อนข้างจะก้องกังวานมากขึ้นอะไรแบบนี้
ครับ มีดนตรีหลาย ๆ ชิ้น เริ่มเอาเพลงใส่เข้าไป
อืม อ๋อ นะฮะ
เริ่มมีความไพเราะมากขึ้น
นั่นแน่นะฮะ
นะครับ
นั่นคือยุคของ สองจุดห้า จี
ครับ
นะครับ
แล้วก็ยุค สองจุดห้า ที่เราอาจจะยังใช้อยู่
ครับครับ
เพราะเราอยู่ก้ำกึ่งระหว่าง สองจุดเจ็ดห้า กับ สามจี
อ๋อ
นะครับ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือเรื่องของ
ครับ
เอด
อืมอืมอืม
เอด เอดก็คือการต่อเชื่อมเหมือนกับ จี พี เอส
ครับ
เราสามารถต่ออินเทอร์เน็ตแต่ความเร็วก็จะมากขึ้นประมาณสองร้อย
อืม
กว่า
หลายคนสงสัยนะครับบอกว่าตอนแรกโอเค จี พี อาร์ เอส เริ่มพอเราจะจะทำความเข้าใจแล้วกำลังจะเข้าใจมันอยู่แล้ว
ครับ
ยังเข้าใจไม่ทันเท่าไหร่ มีระบบ Edge เข้ามา
ใช่ครับ
นะครับสองอันนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
คือความเร็ว ความเร็วของเอก็จะมากขึ้น
อืม อืม
ก็ประมาณ สองร้อย กว่า K
อืม
นะครับก็ถือว่าถามว่าดีกว่าโมเด็มไหมดีกว่าครับ
ครับ
นะครับ แต่ถ้าเทียบกับพวก High Speed ต่างๆเนี่ย อันนั้นเป็นเมก
ครับ
นะครับสองร้อย สองร้อย กว่าก็คือประมาณหนึ่งในห้าของเมก
อืม
นะครับประมาณนะครับ ก็คือแสดงว่าความเร็วก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ถือว่าในระดับนี้ก็ถือว่าโอเค
ครับ
ดีกว่าสมัยก่อนเยอะ
ครับผมนะฮะ
นะครับ
นั่นคือยุคของ สองจุดเจ็ดห้า
สองจุดเจ็ดห้านะครับ
นะครับเห็นบอกว่ายุคนี้มีอะไรนะฮะ ซี ดี เอ็ม เอ เข้ามายุคนี้ป่ะฮะ
ใช่ครับ เป็นระบบ ซี ดี เอ็ม เอ
อืม
ก็คือของบริษัทฮัทแล้วก็บริษัทไทยโมบายนี่ครับที่ใช้ระบบซี
ครับ อืม
ดี เอ็ม เอจริงๆ
อืม
ซี ดี เอ็ม เอ เนี่ยเป็นระบบที่พัฒนามาเพื่อระบบมัลติมีเดียโดยตรง
อืม
เห็นว่ายุคนี้สามารถเราดาวน์โหลดคาราโอเกะ
ครับ
ใช่ไหมของฮัทที่มีดาวน์โหลดคาราโอเกะ
ครับ
ดาวน์โหลดภาพเพลงเริ่มโหลดหนังได้
อืม
เพียงแต่ว่าความเร็วในการโหลดอาจจะช้าหน่อย
อืม
นะครับ
ครับ ทำไมประเทศไทยถึงไม่นิยมในส่วนของ ซี ดี เอ็ม เอ อย่างเพื่อนผมไปญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
เพื่อนบอกว่าที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่เขาเล่นกันเป็น ซี ดี เอ็ม เอ นะ
ใช่ครับ
ฮะ แล้วเขาส่งข้อความส่งภาพส่งอะไรหากันนี่เร็ว ทำไมเมืองไทยไม่ฮิต ซี ดี เอ็ม เอ
อืม
อืม
อาจเป็นเรื่องของการทำการตลาดมากกว่า
อ๋อ
ที่จริงยุคซีดีที่ ซี ดี เอ็ม เอ เข้ามาในบ้านเราเนี่ยคือรองรับเรื่องมัลติมีเดีย
ฮะ ครับ
แต่คนก็ไม่นิยมเพราะว่าเครือข่ายบริการไม่ครอบคลุมมากกว่า
อืมเพราะคนส่วนใหญ่ในเมืองไทยส่วนใหญ่ก็เน้นโทร
ครับ
เน้นคุยโทรศัพท์กันอยู่ไกลๆกันอยู่ในที่ที่ไกลๆสัญญงสัญญาอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
จริงๆแล้ว ซี ดี เอ็ม เอ นี่เราสามารถทำให้มันครอบคลุมทั้งประเทศได้ไหม
ที่จริงก็น่าจะทำได้แต่ไม่แน่ใจว่าบริษัทเขาติดขัดเรื่องปัญหาอะไรอาจจะเป็นเรื่องของสัมปทานที่เขารองรับมา
อืม อืม ครับ
เท่าที่ทราบมาคือมีอยู่ประมาณยี่สิบห้าจังหวัดที่ไปถึง
อืม นะครับ ก็ประมาณนี้
แต่ ที่เหลือก็ไม่มี
อืม นะฮะ น่าจะเป็นในส่วนของการตลาดแล้วก็ พัฒนาต่อไป
ครับ
นะฮะ ตอนนี้น่าจะยุคปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมครับ น่าจะเป็นยุคของ สามจี แล้วแหละ
ใช่ครับ
เราถือว่าช้าไหมประเทศไทยเราช้าไหม สามจี ของเรา
ช้ามาก
ช้าเหรอฮะ
ช้ามากครับ
อ๋อ
อ่าลาว ลาวมีลาวกัมพูชาไอ้ยลาวรู้สึกจะลาวจะมีแล้ว
อืม
ลาวได้ใช้ก่อนเรา
ครับอืม
ซึ่งจริงๆถามว่าเพื่อเทศเพื่อนบ้านเนี่ยรอบข้างเราเนี่ย
ครับ
พัฒนาการด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยสู้เราไม่ได้แต่
อืม
มีระบบ สามจี ใช้ก่อนเรา
ครับ เพราะอะไรฮะเหตุผลมีไหม เพราะว่าเอ่อ สามจี ของประเทศไทยเรามันจะพัฒนาต่อไปยังไง ผมว่าตอนนี้ปัจจุบันมันเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ครับตอนนี้สามจี
นะฮะ
ก็มีใช้แล้ว
อืม
ตอนนี้ใช้แล้วบ้านเรามีใช้แล้ว
หลายคนสงสัยว่าพัฒนามาตั้งแต่ หนึ่งจี สองจี สองจุดห้า สองจุดเจ็ดห้า ปัจจุบัน สามจี สามจี ให้อะไรกับเราบ้าง ทำอะไรได้บ้าง สามจี โทรศัพท์แบบไหนถึงทำใช้
ครับ
สามจี ได้ เออ
ส่วนใหญ่ตอนนี้คือโทรศัพท์ที่เราใช้ระบบ สามจี ได้คือจะต้องเป็นพวกสมาร์ทโฟน
ครับ คำว่าสมาร์ทโฟนนี่คืออะไรฮะ
คือเป็นโทรศัพท์ นะครับแต่มีความสามารถในเรื่องของมัลติมีเดียเข้าไป นะครับต่ออินเทอร์เน็ตได้
อืม ครับ
แล้วก็ตัวหน้าจอก็จะค่อนข้างใหญ่
ครับ
นะครับส่วนระบบปฏิบัติการที่ใช้ก็หลากหลาย
อืม ครับ
นะครับ
ผมจำได้ว่าสมัยก่อนเริ่มต้นที่พัฒนาโทรศัพท์มือถือที่ฮือฮานี่นะน่าจะเป็นเอ่อซิมเบียนเข้ามา
ใช่ครับ
เมื่อมีซิมเบียนเข้ามาเนี่ยมันถือว่าพัฒนาขึ้น เราคิดว่าซิมเบียนเนี่ยน่าจะเป็นสุดยอดของสมัยนั้นละ
ใช่ครับ
อืม มันพัฒนากันยังไงบ้างครับไอ้ตัวนี้ฮะ
คือจริงๆตอนนี้มันขึ้นอยู่กับบริษัท ผู้ผลิตของโทรศัพท์มากกว่า
ครับ
เขาก็พยายามจะสร้างแบรนด์คือสร้างคือเอ่อ ระบบปฏิบัติการของตัวเอง
ครับผมอืม
นะเพื่อให้รองรับ เทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นมา
ครับ
อย่างในอนาคตของเราเนี่ยอย่าง สี่จี เนี่ยนะครับ ตอนนี้เรา สามจี
ครับ
อนาคตคือ สี่จี
อืม
สี่จี คือรองรับเรื่องของสามมิติ
สามมิติเลย
อ่า
คำว่า
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั่วนี้เห็นว่ามีโทรศัพท์หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับ
ฮะฮะ
ทำจอภาพออกมาเป็น สามดี
อืมอืม
เพื่ออะไรครับทำมาเพื่ออะไรก็รองรับระบบ
ฮะ
สี่จี
ในอนาคตนั่นเอง
ในอนาคต สี่จี ก็จะเป็นเรื่องของสามมิติ
แต่อยากจะบอกว่าปัจจุบันนี้ สามจี ผมยังใช้รู้สึกว่ายังใช้ไม่คุ้มค่ากับความที่เป็น สามจี โทรศัพท์มือถือผมเลยนะ
ใช่ครับ
ผมออกมาอย่างอ่ะตอนแรกคือออกมาเป็นซิมเบียนใช่ไหมก็มีระบบปฏิบัติการต่างๆ
ครับ
ที่ออกมา มีเกมเล่น มีฟังก์ชันโปรแกรมต่างๆ เล่น
ครับ
พัฒนาต่อไป ตอนหลังก็เป็นอะไรนะ พวก iPhone ต่างๆ เป็น โอ เอสต่างๆ
ครับ
มีพวก BlackBerry
ครับ
เป็นระบบปฏิบัติการที่สามารถแชทคุยกันได้ตลอดเวลา
ครับ
อะไรแบบนี้ แต่ระบบต่างๆแบบนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
คือในระบบปฏิบัติการจริงๆเนี่ยนะครับมันมี ในโทรศัพท์มือถือนะครับจริงๆเนี่ยมีเป็นร้อยๆแบบ
ฮะ เป็นร้อยๆแบบเลยเหรอ
มีเป็นร้อยครับ
อืม
มีเป็นร้อยเพียงแต่ว่าในความนิยมในบ้านเรา
ครับ
มีอยู่ ไม่กี่แบบ
อื
นะครับที่เราพอรับทราบข้อมูลอยู่บางบางยี่ห้อเขาก็ไม่ได้เปิดเผยว่าเขาใช้ระบบปฏิบัติการอะไร
มครับ อืมอืม
นะครับ อย่างซิมเบียนเนี่ยก็คือเป็นระบบการที่ออกแบบมาเพื่อรองรับพวกสื่อสารไร้สายหรือไวเลส
ครับ ครับ ครับ
นะครับในการรับส่งข้อมูล
อืม
นะครับเห็นว่าในซิมเบียนเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ย
ครับ
ซื้อโทรศัพท์ที่เป็นมือถือที่เป็นซิมเบียนมาเนี่ยเราสามารถที่จะ
ครับ
อัปเดตโปรแกรมเพิ่มเติมเข้าไปเองได้
อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นยุคก่อนหน้านี้จะเป็น Symbian มาเนี่ยที่เราใช้ โอ เอส ต่างๆมาเนี่ยเราคือมีโทรศัพท์อย่างมากคือแค่โหลดภาพ
ครับ
โหลดเพลงอะไรเข้าไปเองได้
ครับ
แต่โปรแกรมอื่นๆเนี่ยเราสามารถที่ไม่เพิ่มเติมอะไรได้เลย
อืม
พอเป็น Symbian ขึ้นมาเนี่ยนะครับนะครับก็จะสามารถที่จะดาวน์โหลดหรือไปซื้อโปรแกรมนะครับเอาโปรแกรมเพิ่มเติมเข้าไปได้
อืม เหมือนมีลูกเล่นต่างๆ เพิ่มมากขึ้นเรา
ใช่ครับเราสามารถที่จะเลือก
สนุกกับโทรศัพท์มากขึ้น
ใช่
อืม นะฮะ มีโปรแกรมโทรมาโชว์รูปภาพบ้าง
ครับ
โทรมามีเกมเล่นมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายในโปรแกรมในส่วนของ
ครับ
Symbian
ใช่ครับ
นะครับอ่ะต่อมาเป็นอีกระบบปฏิบัติการอันหนึ่ง
ก็เป็น Windows Mobile
คล้ายโทรศัพท์มือคล้ายกับคอมพิวเตอร์ไหมมันมีคำว่า Windows แหละ
ครับก็ เหมือนกับเอาย่อย่อคอมพิวเตอร์ลงมาให้เล็กลง
ครับ
จริงๆก็คือเพียงแต่ว่าที่ใช้ Windows Mobile เพราะว่าบริษัทเอ่อ Microsoft เป็นผู้ผลิต
อืม
Microsoft ผลิต Windows สำหรับคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
พอเป็นในมือถือเขาใช้ก็ Windows เหมือนกันเป็น Windows Mobile
ครับ
นะครับการใช้งานก็จะคล้ายๆกับโปรแกรม Windows เพียงแต่ว่ายกยุบยุบลงมาอยู่ในมือถือเพื่อให้มีขนาดเล็กลง
อืม อืม ครับผม
นะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่มเรียกว่าเป็น พี ดี เอ หรือเป็นพวกสมาร์ทโฟน
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือใช้งานง่าย
ครับ
นะครับก็สามารถอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับ Windows สองจุดศูนย์
อืม
สามจุดศูนย์ สี่ ก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน
ครับ คือจะใกล้เคียงกับโทรคือเหมือนกับโทรศัพท์มือถือแล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์ในตัวด้วย
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือระบบของ Windows Mobile นั่นเองนะฮะ
ครับผมว่าสามารถมีโปรแกรม Word
อืม
สามารถอ่านข้อมูลที่เป็น Word ได้เป็น Excel เป็น พี ดี เอฟ ได้นำเสนอออกหน้าจออะไรได้หมด
อืม ครับ แบบนี้เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้ไหม
พิมพ์ได้ครับ
พิมพ์ได้ด้วย
เพียงแต่ว่าความสะดวกอาจจะสู้คอมพิวเตอร์ไม่ได้
นะฮะ เพราะบางคนอาจจะแบบไกลขนาดนี้มองอย่างนี้บางคนอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
ก็แล้วแต่
แต่จริงๆผมว่ามันเหมาะกับการอ่านมากกว่า
อื
นะโหลดเข้าไปแล้วอ่าน
ม สมมติว่ามีใครส่งข้อมูลมาหาเราส่งเมลมาหาเราปุ๊บเราเช็คเหมือนกับการเช็คมากกว่า
ครับ ใช่ครับ
น่าจะเป็นมากกว่าที่จะเป็นการแก้ไขข้อมูล
ใช่ครับ
นะครับ นี่ในส่วนของ
น่าจะเป็นการพิมพ์ไม่ไม่ไม่เหมาะการพิมพ์มากกว่าน่าจะเป็นการการที่ข้อมูลมาแล้วเปิดอ่าน
อืม ครับผม
จะสะดวกกว่า
นี่คือระบบปฏิบัติการ Windows Mobile
ครับผม
นะครับอ้าวต่อมาครับ
ก็เป็น iPhone
iPhone
อ่า
พัฒนามาตั้งแต่ iPhone หนึ่ง สอง สาม ปัจจุบันก็คือเป็น สี่ เป็น สี่ เอส
ซี เอส
ซึ่ง ห้า นี่กำลังจะมาแล้วแหละ
จะมาแล้ว
อืม
นะครับ
นะครับ
iPhone เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีเขาเรียกจริงๆเหมือนกับเทคโนโลยีปิด
ปิดนะฮะ
จริงๆยุคแรกๆเลยเนี่ยเป็นเทคโนโลยีปิดที่ไม่มีใครรู้
อืมอืม
เห็นว่า โปรแกรมที่มา support เนี่ยจะไม่มี
อืม
จนยุคหลังเนี่ยเริ่มเริ่มจะมีการพัฒนามากขึ้น
อืม
นะครับไม่เหมือน Microsoft Microsoft ตั้งแต่แรกเริ่มต้นมาเนี่ยเขาเป็น Open Source คือเหมือนก็ไม่ใช่ Open Source เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมที่เหมือนกับว่าเขาพัฒนาขึ้นมา
ครับ
แล้วเขาเปิด source code ให้กับเอกชนหรือและผู้บริการอื่นเนี่ย
พัฒนาต่อ
พัฒนาต่อได้
อืม สามารถทำโปรแกรมในรูปแบบของคุณได้นะ
ใช่ครับแต่ iPhone ยุคแรกมาเนี่ยเป็นเขาเรียกปิด
ฮะ อืม
แต่ยุคหลังมาเริ่มเปิด
ครับ
ให้มีการพัฒนาจะได้เกิดการแข่งขันขึ้น
อืม
นะครับทำให้ผู้นิยมใช้ก็มากขึ้น
ครับผม จริงๆแล้วเขาบอกว่าระบบปฏิบัติการของ iPhone หรือว่า โอ เอส แบบนี้นะฮะ อย่างที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นปิดจริงๆ คือลูกเล่นต่างๆเนี่ยทำท่าจะเหมือนกับ ทั่วไปอ่ะจะเหมือนกับ Windows เนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อืม
ทำไม่เหมือนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์มันเหมือนเป็นการก๊อปแล้วถ้าอย่างนั้น
อืม ก็เลยเป็นแตกต่างมาเป็นสไตล์ของนี่แหละฮะเป็น
ครับ
iPhone ของเขานี่แหละ เป็นแบบเฉพาะของเขานี่เอง
ใช่ครับ ครับ
นะครับ เอาละฮะ แล้วต่อไปครับ
ก็เป็นเรื่องของ BlackBerry
BlackBerry นี่คือเขาใช้ระบบปฏิบัติการอะไรฮะ
ของ BlackBerry เลยครับเขาเรียก RIM เป็นบริษัท RIM ที่เป็นผู้ผู้ผลิต
อืม
ก็ใช้ โอ เอส ของ BlackBerry เลย
อืม
เห็นว่าในการที่จะแชทหากันก็อยู่ในวงของ BlackBerry อย่างเดียว
ครับ
สังเกตไหมครับ
อืม
คือมันทำมาเพื่อ support BlackBerry อย่างเดียว
อืม
นะครับ
นะฮะอยู่ที่ที่วัยรุ่นเขาก็เรียกว่าแชท บี บี เนี่ยแหละ
แชท บี บี นี่แหละครับ
เฉพาะเครื่อง บี บี กับ บี บี ด้วยกันเท่านั้นนะ
บี บี กับ B ครับ
อืม นะฮะ หรือว่า
ยกเว้นคุณไปใช้โปรแกรมไปดาวน์โหลดโปรแกรมอื่นๆมาก็สามารถใช้งานได้
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดในของตัวของเขาเองเขาก็จะเป็นวงของ บี บี โดยเฉพาะ
อืม นั่นเองนะครับ
นะครับ
ซึ่งมีช่วงหนึ่งนั้น บี บี ต้องยอมรับว่าบูมมากในบ้านเรานะครับปัจจุบันนี้
บูมมาก แต่อนาคตไม่แน่ใจละ
ตอนนี้เริ่มน้อยลงนะ
อนาคตไม่แน่ใจ
หลายคนหลายคนที่ใช้ บี บี อยู่ปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มเปลี่ยนนะ
ครับ
ไปใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่น
ครับ
เริ่มเปลี่ยน อืม
อันต่อมาคือเรื่องของ Palm Palm โอ
ครับ
เอส นะครับเป็นระบบบริการ
อืม
Palm นะครับตอนนี้ก็คือรู้สึกจะไม่ค่อยเห็นแล้ว
ครับ น้อยลง
น้อยลง
ครับ
นะครับเมื่อก่อนจะมีเครื่องยี่ห้อ Palm จะเห็นฮิตมากเป็นสมาร์ทโฟนยุคแรกๆที่มากับที่มาแข่งกับเรื่องของ
อืม ครับ ครับ
Windows Mobile
อืม
นะครับถามว่าทำไมน้อยลงเพราะว่าทุกวันนี้เรามีระบบใหม่เราเรียกว่า Android
อืม
นะฮะตอนนี้
รู้สึกว่าตอนนี้ Android นี่จะมาแรง
ครับ Android มาแรงมาก
อืม
เห็นว่าทุกทุกยี่ห้อในที่มีที่เป็นแบรนด์เนี่ย
ครับ ครับ
แม้แต่เครื่องจีน
ครับ
ฝั่งยุโรปญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้ Android หมด
เป็น Android หมดเลย
ใช่ครับ
ซึ่งผมสงสัยเหมือนกันอย่างผมอ่าสมมติผมผมใช้ iPhone นี่แหละ
ครับ
นะผมใช้ iPhone นี่นะ แล้วก็มีบางโปรแกรมที่ support iPhone เนี่ยมาเล่นนี่
ครับ
บางคนเพื่อนผม add เข้ามา โปรแกรมคุยแชทกันนี่นะ
ครับ
add เข้ามาบอก เอ้ยทำไมเพื่อนมีมี iPhone เหมือนเราเหรออะไรอย่างเงี้ย เพื่อนบอกเปล่า
เรา
เป็นเครื่องจีน เป็นเครื่องเกาหลีอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
เป็นยี่ห้ออื่น เป็น Samsung เป็น iMobile ก็สามารถใช้ระบบปฏิบัติการเดียวกับที่ใส่ใช้ลงใน iPhone ได้
ใช่ครับ
อืม
ตัว Android เองเนี่ยมีเขาเรียก Android Market
ครับ
ตัวเนี้ยมีแอปพลิเคชันที่ให้ดาวน์โหลดเนี่ยหลายแสน
อืม
ห้าแสนตัวนี้น่าจะเกินห้าแสนแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยคือใครก็ได้ไปพัฒนาแล้วก็ไปวาง
ครับ
มีทั้งแบบฟรีและก็เสียแล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดาวน์โหลด
ครับ
เพราะฉะนั้นแอปเยอะมาก
อืม
นะมีคนพัฒนาทั่วโลก
เพราะฉะนั้นปัจจุบัน Android เลยเป็นที่นิยมมากขึ้นหรือเปล่าฮะ
ใช่หนึ่งก็คือด้วยความที่มันเป็นเขาเรียกว่า Open Source
อืม
Google เป็นคนคนทำแล้วก็เปิดแล้วก็ให้พัฒนากัน
ครับ ครับ
นะครับ
อืม นะฮะ อย่าง Android ปัจจุบันนี้คือคุณสำหรับใครนะคุณผู้ชมอยากจะใช้ระบบปฏิบัติการ Android เนี่ย ราคาของโทรศัพท์มือถือปัจจุบันที่เป็น Android เนี่ย ไม่แพงนะฮะ
ไม่แพงครับ
อ่า
สี่พันกว่าบาทก็ซื้อได้มีแล้วครับ
ก็มีแล้ว ก็มีแล้ว
มีครับสี่พันกว่าบาท
นะฮะ นะครับ ซึ่งปัจจุบันนั้น Android นั้นก็พัฒนาไปตั้งแต่ สี่พัน กว่าบาทอย่างที่อาจารย์บอก
ครับ
ยาวไปเลย จนถึงหลักหมื่นกว่าบาท
หลักหมื่นก็มี
สองหมื่น ก็มี
ใช่ครับ
ที่เป็นระบบปฏิบัติการของ Android นะครับ มีวิธีการเลือกซื้อไหมฮะทำอย่างไรถึง เออแต่ละคนนั้นบางคนก็บอกว่าอ่าอย่างผมซื้อมาอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ คุ้มค่ากับราคาของโทรศัพท์มือถือ
ครับ
วิธีการแนะนำในการเลือกโทรศัพท์มือถือสำหรับท่านผู้ชมยังไงดีฮะ
คือโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับมีให้เลือกหลาย ยี่ห้อ
ครับ
หลายราคา
ครับ
แล้วก็ option ที่จริงส่วนหนึ่งก็คือต้องดูก่อนว่าตัวเราอะ ต้องการใช้แค่ไหน แล้วก็มาดูเลือกสเปค
อืม ครับ
นะครับ คือถ้าเป็นสเปคที่อย่างทั่วๆไปเนี่ยก็ราคาไม่แพง
ครับ
ที่ราคาแพงๆจริงๆ ก็คือ ซี พี ยู ก็จะมีความแรงมากขึ้น
อืม
นะครับมีการ support เรื่องของกราฟิกมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ยเน้นเรื่องการเล่นเกมไหม
ครับ
ถ้าเน้นเรื่องเล่นเกมเนี่ยต้องซื้อเครื่องหลักหมื่นขึ้นแน่นอน เพราะเครื่องที่มีแบรนด์ที่ก็จะมี
อืม
ซี พี ยู ที่บางคนเดี๋ยวนี้เป็น Core ทู
ครับ
Core ทู
อืม
นะครับได้ข่าวว่าตอนนี้ก็คืออย่าง Samsung ก็จะออกเป็น สี่ แกนแล้ว
ครับ
จะแข่งกับตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลย
เหมือนโน้ตบุ๊กในสี่แกนนะ
ใช่ครับ แต่ตอนนี้ไม่ออกเป็น
อืม
Core ทู
ครับ
นะครับความเร็วหนึ่งตั้งแต่หนึ่งจิก หนึ่งจุดสี่ จิก มีแรมในเครื่องสองตั้งแต่สองจิกขึ้นไปอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีการ์ดจอแยกด้วย
อืมการ์ดจอแยกเลยนะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มีการ์ดจอนะครับ
ยิ่งใกล้เคียงมือถือเข้าไปเอ้ยใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์เข้าไปทุกวันแล้วนะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าถ้าเกิดขนาดนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อแล้วเราไม่ได้เล่นเกมที่เป็นลักษณะเกมที่ด้านกราฟิกมากๆเนี่ยจริงๆถึงขนาดนั้นเราก็อาจจะไม่จำเป็น
ครับ อืม
แต่อาจจะดูราคาที่ต่ำลงมานิดนึง
ครับ
นะครับ อาจจะเป็น เจ็ดแปดพัน
ให้เหมาะกับการใช้งานของเรานั่นเอง
ให้เหมาะกับการใช้งานแล้วก็ดูขนาดของหน้าจอ
แล้วแบบนี้อาจารย์ครับ วิธีการดูแลสมมติเราซื้อมือถือมาเครื่องหนึ่งนะฮะเราใช้งานยังไงให้รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่เราซื้อมาแล้วก็มันมีอายุไปใช้ได้นานๆนะครับอืม
อ๋อ จริงๆ ตรงนี้นะครับก็คือเน้นเลยว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่เนี่ยหล่น
ฮะ
ไม่ได้
คือหล่นแล้วพังเนี่ยเหรอ
หล่น
รวน <laughs> หล่นแล้วรวนเนี่ยเหรอ
ก็อาจจะหนึ่งก็คือตอนนี้คือโทรศัพท์รุ่นใหม่เราเป็น touch screen
ครับ
จอค่อนข้างใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นหล่นเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือ touch screen จะเสียก่อน
อืมครับ
นะครับ พอ touch screen เสียเนี่ย ถ้าอยู่ในช่วงประกัน
ครับ
ก็เข้าศูนย์
ครับ
ถ้าไม่อยู่ในช่วงประกันก็อาจจะเข้าตามร้านทั่วๆไป
อืม ครับผม
นะครับ
นะฮะ
แต่ว่าก็คือแล้วแต่ราคาตามแต่ละที่ก็จะไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับหนึ่งก็คืออย่าให้หล่น
ครับ
นะครับ นอกนั้นก็คือเรื่องของเรื่องการใช้งานคือคือเรื่องของโดนน้ำ
โดนน้ำ
ความชื้น
นะครับอืมสำคัญ
นั่นเองครับ
ก็
แล้วก็ตัวแบตเตอรี่
ครับ
ถ้าแบตเตอรี่เสื่อมยังไงเนี่ยพยายามซื้อที่มีเดี๋ยวนี้โทรแบตเตอรี่มีมอกนะครับ
อ๋อ
มีหลาย ๆ แบรนด์ทำมาในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
แบตเตอรี่มีมอกพยายามซื้อที่มีมอก
อืม
เห็นว่ามันเคยมีข่าวช่วงหนึ่งที่ซื้อแบต
แบตบึ้มง่ายๆ
อ่าแบตบึ้มนั่นแหละครับ
อ่า
นั่นคือแบตทั่วๆไปที่ไม่แบตถูก
ครับ ครับ
นะถ้าเกิดเราอยากจะให้มันดูปลอดภัย แล้วก็สามารถใช้งานได้เต็มที่ก็ซื้อแบตที่มีมอก
ครับ ง่ายๆเหมือนกัน
ง่ายๆครับ
บางทีอาจจะไม่ต้องซื้อของแบรนด์อย่างที่เราซื้อมาก็ได้แต่ว่าของของไทยนี่แหละที่มันมีการันตีมอกนี่แหละใช้ได้
ครับ มอก ใช่ครับ ก็ถูกกว่าของศูนย์ประมาณครึ่งหนึ่ง
คุณผู้ชมครับการที่เราจะเลือกใช้โทรศัพท์มือถือสักเครื่องนะครับเราต้องคำนึงนะครับว่าเรานั้นใช้งานมากน้อยขนาดไหนเหมาะกับราคาหรือไม่อย่างไรนะครับใช้อย่างไรใช้แบบพอเพียงก็แล้วกันครับก่อนจากกันในวันนี้ครับผมมีเขาเรียกว่าเป็นภาษามือถือนะครับมาแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกันบางอย่างบางคำนั้นเป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมนั้นอาจจะเคยได้ยินแล้วแต่ไม่รู้ว่าความหมายของมันคืออะไรนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆครับกับอาจารย์สิงห์ชัยอ่อนพิทักษ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ครับเราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ภาษามือถือ ระบบปฏิบัติการ Operating System หรือ โอ เอส เป็นซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางระหว่างฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ประยุกต์ทั่วไป ระบบปฏิบัติการมีหน้าที่หลักๆ คือ การจัดสรรทรัพยากรในเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อให้บริการซอฟต์แวร์ประยุกต์ในเรื่องการรับส่งและจัดเก็บข้อมูลกับฮาร์ดแวร์ เช่น การส่งข้อมูลภาพไปแสดงผลที่จอภาพ การส่งข้อมูลไปเก็บหรืออ่านจากฮาร์ดดิสก์ หรือจัดสรรพื้นที่ในหน่วยความจำตามที่ซอฟต์แวร์ประยุกต์ร้องขอ รวมทั้งทำหน้าที่จัดสรรเวลาการใช้หน่วยประมวลผลกลางในกรณีที่อนุญาตให้รันซอฟต์แวร์ประยุกต์หลายๆตัวพร้อมๆกัน ระบบปฏิบัติการช่วยให้ตัวซอฟต์แวร์ประยุกต์ไม่ต้องจัดการเรื่องเหล่านั้นด้วยตนเองค่ะ เพียงแค่เรียกใช้บริการจากระบบปฏิบัติการก็พอ ทำให้การพัฒนาซอฟต์แวร์ประยุกต์ทำได้ง่ายขึ้นค่ะ
โทรศัพท์มือถือนับว่าเป็นนวัตกรรมที่หลากหลายเลยทีเดียวครับ และมีวิวัฒนาการอยู่เสมอๆเลย ถ้าจะคิดเปิดร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือแล้ว เห็นทีผมต้องศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาซะแล้ว ทุกคนคงจะเข้าใจดีกันแล้วนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ